สวัสดีนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะ คุยกันสบายๆเกี่ยวกับเรื่องภาวะบวมแล้วก็ น้ำและโซเดียมเกินนะคะ ก็จะมีตัวเลขเยอะหน่อยก็สามารถที่จะขอไฟล์ได้เลยนะคะ จะขอไฟล์ไปไว้ให้กับ ตัวเองติดไว้ในโทรศัพท์ก็ได้นะ เพื่อที่ตัวเองจะได้สะดวกในการเปิดดูอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อ ประเด็นนี้คือยังไงนะคะอ่า เวลาคนไข้บวมเนี่ย ส่วนหนึ่งเขาก็จะคิดว่าเขาบวมจากมีภาวะน้ำเกินใช่ไหมคะ แต่ว่าในจริงๆเนี่ยน้ำที่เกินนี่ก็น่ากลัวอยู่นะ แต่มันมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาน้ำมันเกินเนี่ย มันเกินอยู่ในภายในเซลล์ เยอะเหมือนกันนะ อยู่นอกเซลล์ไม่ค่อยเยอะค่ะ ถ้าเทียบกับในเซลล์ ทีนี้ประเด็นที่สำคัญตรงอยู่ตรงนี้นี่แหละว่า เอ๊ะ การเกินนอกเซลล์เนี่ย มันคืออะไรนะคะ อันนี้จะไม่เหมือนโซเดียมนะคะ ไหนๆก็พูดประเด็นนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราว่าเรื่องโซเดียมไปเลยพร้อมๆกัน อ้าว แต่เราขอโทษนะคะ เราก็ยังไม่ค่อยชินกับของเล่นใหม่เรา นี่ เรามาดูกันว่า ถ้าสมมุติว่า เราพูดถึงโซเดียมบ้างนะคะ ว่าเวลาเราพูดถึงโซเดียมที่เกินเนี่ย โซเดียมนี่มันก็มีประเด็นของมันนะ เวลาที่มันเกินในตัวเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันเกินนอกเซลล์ และที่สำคัญส่วนใหญ่พอมันไปเกินนอกเซลล์มันไปเกินที่ไหนรู้ไหมไปเกินที่หัวใจเราในห้องหัวใจเราก็เลยมีน้ำและโซเดียมอยู่เพราะว่าโซเดียมมันดูดน้ำเข้าไปในตัวมันเองล้อมรอบ แล้วก็เกินในหลอดเลือดแดงค่ะ หลอดเลือดแดงเนี่ยพอมีน้ำและโซเดียมอยู่รวมกันแล้วเกินเนี่ยก็จะทำให้ความดันเราสูงแล้วก็เส้นเลือดแดงเนี่ย ก็หนาด้วยดังนั้นเนี่ย ถ้าเรา มองภาพนี้ออกเนี่ย <coughs> เราจะมาให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่างเลยนะคะก็คือ ทั้งส่วนของโมเลกุลของน้ำนะคะ ที่เกิน แล้วก็ พอฟังแล้วก็อาจจะคิดได้ว่าโอ้โหจริงๆแล้วเนี่ยตัวที่น่าจะร้ายกาจกว่าก็คือตัวนี้นะคะก็คือตัวโซเดียมนะคะ วันนี้รายละเอียดเราก็เลยจะมีตัวเลขเยอะนิดนึงจะได้มาเข้าใจพร้อมๆกันนะคะ มามาดูกันนะคะอันแรกก็น่าจะเป็นหมวดนี้หมวดนี้คือเรื่องของการตรวจร่างกายนะคะ ปกติเราเป็นคนไข้ล้างทางช่องท้องเราก็เลยมีโอกาสเจอบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์หรือพยาบาลเนี่ย ไม่เยอะเพราะว่าเราทำเองที่บ้านไง ก็จะไม่เหมือนคนที่เป็นฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนี่ยซึ่ง ไปทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองที่ศูนย์ไตเทียมเนี่ยนะ เขาก็จะมีคนชั่งน้ำหนักเขาอยู่เป็นประจำมีบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะพยาบาลไตเทียมเนี่ย เห็นเป็นประจำส่วนแพทย์นี่ เราว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ไปดูคนไข้ที่ไตเทียมนะคะเฉพาะมีแต่เฉพาะในโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ที่ เขาค่อนข้างบังคับให้แพทย์ไปดูทุกครั้งที่คนไข้เข้าเครื่องแต่ถ้าเป็นแบบปกติในประเทศไทยเราคิดว่าโอกาสเจอแพทย์ที่ไตเทียมค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยบุคลากรหลักในการดูคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมซึ่งคือการทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองเนี่ย ก็เลยจะกลายเป็นพยาบาลเพราะว่าถ้าเป็นหมอโรคไตเนี่ยไม่ค่อยไปดูคนไข้โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ที่บังคับคนบังคับแพทย์ไว้อะนะ คราวนี้เนี่ยเขาก็เลยมีคนชั่งกิโลไงเวลาที่เรากลับบ้านวันนี้ฟอกเลือดเสร็จวันจันทร์ชั่งได้ห้าสิบกิโลวันพุธมาอีกทีนึงห้าสิบห้ากิโลเขาก็จะรู้เลยว่าคนไข้เนี่ย กินน้ำและโซเดียมเข้ามาจนทำให้น้ำหนักขึ้นภายในสองวันเนี่ยไปห้ากิโลค่ะ ก็จะไม่ค่อยเหมือนคนไข้ล้างทางช่องท้องเพราะว่าคนไข้ล้างทางช่องท้องเนี่ยเราส่งเสริมให้เขาอยู่บ้านนะเขาก็เลยต้องเรียนรู้ที่จะดูแลว่าเรามีน้ำและโซเดียมเกินหรือเปล่า ถ้าเราเป็นคนที่เดินได้นะคะเราจะมีน้ำและโซเดียมที่เกินแบบลงขา คือบวมขา โดยที่เราจะมีวิธีประเมินนะคะก็คือให้เอานิ้วชี้เนี่ยกดลงไปที่หน้าแข้งนะคะถ้าเกิดกดลงไปลึกเนี่ยคิดง่ายๆก็แล้วน่าว่าน่าจะเกินครึ่งเล็บเราเนี่ยนะอันนี้ถือว่าบุ๋มเยอะเลยนะ เขาก็ถือว่าทางการแพทย์ก็หมอเขาก็จะมีวิธีบันทึกของเขาก็จะเขียนง่ายๆเพื่อให้เข้าใจได้เช่นบวมสามบวกสี่บวกอันนี้เท่ากับว่าเราประเมินเบื้องต้นว่าเราน่าจะกินน้ำต่อวันได้แค่ประมาณสามร้อยซีซี แต่สมมุติว่าถ้าเรากดลงไปแล้วมันบวมอยู่แต่ว่ามันไม่ถึงครึ่งเล็บอย่างเงี้ย อันนี้ก็น่าจะประเมินเบื้องต้นได้ว่าน่าจะกินน้ำประมาณหกร้อยซีซี แล้วก็ในกรณีที่เรากดลงไปแล้วไม่บุ๋มเลยอู้อันนี้เท่ากับว่าเรามีแต่หนังหุ้มกระดูกนะคือหนังกับหน้าแข้งเรากระดูกหน้าแข้งเราเนี่ย แปลว่าเราไม่บวมเราจะกินน้ำได้เท่ากับที่เราทิ้งออกคือทิ้งโดยทางเหงื่อห้าร้อยซีซีบวกกับที่เราตวงปัสสาวะนะคะว่าหนึ่งวันเนี่ยเราทิ้งได้กี่ซีซีแล้วก็บวกกับกำไรที่ได้จากการล้างไต เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมซึ่งคือการทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองที่คุณไปเจอพยาบาล ไม่ได้เจอหมอหรอกนะน้อยที่ที่จะเจอหมอในไตเทียม เอ่อ พยาบาลเขาก็จะดูจากตาชั่งนี่แหละ แต่ถ้าเราเป็นคนไข้ล้างในช่องท้องที่ทำเองที่บ้านเนี่ยเรายังคิดว่าการตรวจร่างกายเป็นแบบนี้มันจะช่วยได้เยอะยิ่งถ้าเกิดคุณซื้อตาชั่งเองได้นะในกรณีที่เราซื้อตาชั่งและชั่งน้ำหนักตัวเองแล้วก็เป็นตาชั่งที่เป็นดิจิตอลนะคะคือเป็นตัวเลขที่มีทศนิยมเนี่ยไม่ใช่ตาชั่งที่เป็นเข็มเนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ย ตระหนักรู้ว่าวันนี้เราชั่งได้ ห้าสิบจุดห้า สมมุตินะคะ วันพรุ่งนี้เราชั่งได้ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยเท่ากับวันเดียวเราขึ้นมาเจ็ดขีด เราสามารถที่จะควบคุมน้ำและโซเดียมในวันที่เราชั่งตัวเองแล้วว่าเรากินมาเนี่ยโอ้ตั้งเจ็ดร้อยซีซีบางคนเนี่ยวันหนึ่งกินขึ้นมาโลนึงก็มีนะ เราจะรู้เลยว่าวันนี้เราควรจะกินน้อยอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการดูแลตัวเองที่บ้านค่ะ อันนี้เรามาดูกันว่า เราจะตวง สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ด้วยอะไรค่ะ เราน่าจะเริ่มต้นด้วยน้ำก่อนนะคะ จะได้ง่ายหน่อย มาดูน้ำกันนะคะ น้ำเนี่ย ตวงไม่ยาก เพราะว่าเราพูดกันสามร้อยซีซีหกร้อยซีซีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้น่าจะเป็นที่เข้าใจนะคะว่าเออหนึ่งขวดน้ำที่เราซื้อกันกินกันเนี่ยหกบาทเนี่ยมันก็หกร้อยซีซีนะคะถ้าครึ่งขวดก็สามร้อย ดังนั้นเวลาที่เราพูดกันว่าเออเราจะให้กินน้ำเท่าไหร่เนี่ยมันซีเรียสมันก็ซีเรียสอยู่นะ เพราะว่ามันตวงได้ มันมีอะไรที่ตวงได้เราก็สบายใจไหมเราก็มาสามารถที่จะกะได้ว่าวันหนึ่งเราจะกินน้ำเท่าไหร่ แต่มันมีข้อที่ตวงไม่ได้อยู่สองประเด็นก็คือน้ำในอาหารค่ะ น้ำในอาหารเนี่ยมันอยู่ที่กระบวนการทำอาหาร ดังนั้นพยายามอย่าเลือกน้ำแบบที่อาหารที่มันเป็นน้ำชัดเจนในเช่นอย่างนี้นะคะก็คือ ข้าวต้มโจ๊กหรือแกงจืด อาหารที่เป็นน้ำแบบนี้เนี่ยมันมีน้ำที่จะซึมเข้าไปอยู่ในเนื้ออาหารโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเม็ดข้าวหมูสับ หรือแม้แต่ผักเผือกอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะคะที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ย คนไข้จะบอกว่าเราไม่ได้ซดน้ำเลยเนี่ยมันก็ได้น้ำอยู่ดีค่ะ ดังนั้นเนี่ยสนับสนุนเสมอนะคะให้เลือกอาหารที่เป็นการทำสุกโดยผัดโดยทอดโดยปิ้งโดยย่างโดยยำโดยนึ่ง เพราะว่าเราลดปริมาณน้ำที่จะซึมเข้าไปในเนื้ออาหารได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ย อันแรกก็คือ น้ำตวงได้ใช่ไหมก็คืออันนี้อันที่สองเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะคือน้ำในอาหารอ้วนนี่แสบสุดตวงไม่ได้ ทีนี้มันก็มีเราก็เลือกวิธีอาหารได้แต่อีกอันหนึ่งที่เราจะใช้เวลาพอสมควรในการชี้แจงวันนี้ก็คือน้ำในผักและผลไม้นะคะ โชคดีอย่างหนึ่งนะคะที่เราเป็นคนไข้ล้างไตทางช่องท้องนะเราก็เลยมีโอกาสที่จะกินน้ำในกินผักและผลไม้ค่อนข้างอิสระเพราะว่าเราไม่มีข้อกังวลเรื่องโพแทสเซียมในผักและผลไม้ที่ มีข้อจำกัดในคนไข้ที่ทำความสะอาดเลือดด้วยตัวกรองเนี่ยนะซึ่งคือการฟอกเลือดด้วยเครื่องเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดว่าเขาก็เอาทำความสะอาดเลือดเอาโพแทสเซียมออกได้เฉพาะวันจันทร์สี่ชั่วโมงวันพุธสี่ชั่วโมงวันศุกร์สี่ชั่วโมง ดังนั้นเขาจำเป็นต้องงดอาหารที่มีหรือผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง แต่ในขณะที่เราเป็นคนไข้ล้างในช่องท้องเนี่ยไอ้ผักผลไม้ในประเด็นโพแทสเซียมเนี่ยเราแทบไม่ต้องคิด เพราะว่าเราเอาโพแทสเซียมออกตลอดเวลาที่น้ำแช่อยู่ในท้องเท่ากับเราออกตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันเต็มค่ะ ดังนั้นนี่คือจุดที่ เราอาจจะให้เวลากับตรงนี้นิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้จะว่าไปมันก็คล้ายๆจุดขายเลยนะว่า คนไข้รู้เปล่าว่าเราอะไม่ต้องคิดเยอะขนาดนี้เลยในขณะที่ถ้าเป็นคนไข้ฟอกเลือดเขาแทบไม่ต้องฟังมากเลยเพราะเขากินได้น้อยจริงๆค่ะถ้าถ้าจะกินได้ปกติเลยก็คือต้องกินคาลิเมตนะ แต่ว่าก็คือ ต้องมีอายาอีกตัวหนึ่งบางบางทีบางคนอาจจะรู้จักนะคะก็คือเป็นยาซองๆที่ผสมน้ำ มีหน้าที่คือจับโพแทสเซียมในอาหารเพื่อที่จะถ่ายอุจจาระทิ้งไปอีกทางเพื่อให้เขามีคนไข้ฟอกเลือดเขาจะได้มีอิสระในการกินผักและผลไม้เยอะขึ้นแต่ถ้าเป็นคนไข้ล้างไตทางช่องท้องไม่ต้องใช้พวกนี้นะคะ สี่ตัวอย่างแรกเนี่ยเป็นผักที่เป็นใบล้วนๆผักที่เป็นใบบางๆแบบนี้ส่วนใหญ่น้ำไม่เยอะ เขาก็จะใช้มาตรตวงวัดเป็นหนึ่งถ้วยตวงนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นตำลึงหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำยี่สิบเจ็ดซีซีนะคะ ผักกาดหอมหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำสามสิบเอ็ดซีซีนะคะ ผักกวางตุ้งนะคะ มีน้ำสามสิบเอ็ดซีซีแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือผักบุ้งจีนเนี่ยมีน้ำสามสิบสามซีซีนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าถ้าผักเนี่ยมันมีความหนาขึ้น มีก้านหรือว่ามีความหนาเนี่ยมันจะมีน้ำเยอะขึ้นนิดนึงเลยนะอย่างตัวอย่างอันแรกนะคะคือผักกาดขาว ผักกาดขาวเนี่ยหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีน้ำสี่สิบสามซีซีนะคะ เรามาดูผักที่มีความหนาตัวอื่นนะคะ อันแรกนะคะก็คือ ผักกะหล่ำปลีค่ะนี่ใบมันก็หนานะ มีน้ำห้าสิบสองซีซีต่อหนึ่งถ้วยตวงนะคะ กะหล่ำดอกนะคะ กะหล่ำดอกเนี่ยหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำเจ็ดสิบสองซีซีนะคะ ถั่วฝักยาวหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีน้ำแปดสิบเอ็ดซีซีนะคะ หน่อไม้ฝรั่ง เนี่ยมันมีก้านที่อวบอ้วนแบบนี้นะมีน้ำแปดสิบเจ็ดซีซีนะคะ หรืออย่างข้าวโพดอ่อนอย่างเงี้ยนะคะ หนึ่งถ้วยตวงก็มีน้ำแปดสิบเก้าซีซีนะคะซีซีพวกนี้ก็สำคัญเพราะว่าเราอย่างที่เราสอนไปเมื่อกี้ถ้าเรากดบุ๋มเกินครึ่งเล็บเราอะเท่ากับบวมสามบวกสี่บวกเราต้องกินน้ำประมาณสามร้อยซีซีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปดเก้าสิบซีซีเนี่ยมีความหมายละ คราวนี้ถ้าผักมันเป็นเริ่มเป็นหัวมากขึ้นเนี่ยมันจะน้ำยิ่งเยอะเลยนะเราเราดูตัวอย่างอันแรกก็คือแครอทนะคะหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีน้ำเก้าสิบสามซีซีนะคะ ทีนี้เรามาดูผักที่เป็นหัวอันอื่นนะคะ อันแรกก็คือบวบเหลี่ยมนะคะ บวบเหลี่ยมเนี่ยหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีน้ำเก้าสิบสี่ซีซี เกือบร้อยหนึ่งนะ ฟักเขียวหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำร้อยห้าซีซีนะคะ มะเขือเปราะหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีน้ำร้อยเจ็ดซีซีนะคะ แตงกวาค่ะหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีน้ำร้อยสิบซีซี มะเขือเทศนะคะหนึ่งถ้วยตวงมีน้ำร้อยยี่สิบสี่ซีซีโอ้นี่น้ำบานนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผักเนี่ย จะเห็นว่ามันกว้างมาก มีถ้าเป็นผักใบๆเนี่ยมีน้ำได้สามสิบซีซีต่อหนึ่งถ้วยตวงเลย ไปจนถึงถ้าเป็นผักที่เป็นหัวหัวก้อนๆแบบนี้น้ำตั้งร้อยกว่าซีซีเนี่ย คราวนี้เรามาดูผลไม้บ้างนะคะ ผลไม้ก็เหมือนกันผลไม้เนี่ย จะมีรายละเอียดตรงที่เราไม่สามารถจะใช้ถ้วยตวงได้ เขาก็จะใช้คำว่าหนึ่งส่วน ถ้าเราเคยได้จำได้ที่เคยสอนหนึ่งส่วนของผลไม้ก็จะคล้ายๆกับถ้าเราหั่นวางลงบน จานเนี่ยมันจะเทียบเท่าประมาณจานรองแก้วกาแฟขนาดเล็กเต็มขอบวงในนะคะ แต่อันนี้เขาจะบอกเป็นส่วนที่เป็นลูกเลยนะคะ ว่าหนึ่งส่วนมีเท่าไหร่ ผลไม้ก็จะมีประเด็นโพแทสเซียมเหมือนกันนะคะ แต่ว่าโพแทสเซียมของผลไม้เนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่า แล้วก็ประเด็นอีกอันหนึ่งที่เราไม่ได้แตะในวันนี้ก็คือผลไม้เนี่ยมีน้ำตาล ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนผักนะ ดังนั้นก็จะมีบางผลไม้ที่ตัวคนไข้เองเคยถูกแนะนำว่าอย่ากิน เพราะว่าสมัยเป็นเบาหวานเนี่ยก็อยากจะไม่อยากจะให้น้ำตาลแกว่งเยอะ อันนั้นก็ยังใช้หลักการนั้นอยู่ด้วยนะคะ ก็ผนวกเข้ามากันนะ เริ่มต้นที่กล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ หนึ่งผลขนาดกลางเนี่ยมีน้ำสามสิบห้าซีซีนะคะ นี้เรามาดูผลไม้ตัวอื่นนะคะว่าผลไม้ตัวอื่นๆเนี่ยยังใช้หลักการนะคะ คือหนึ่งส่วนของผลไม้เท่ากับจานรองแก้วกาแฟขนาดเล็กนะคะ เต็มขอบวงใน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชิ้นๆเลยอย่างรูปนี้ก็สามารถที่จะจำได้เลย ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบกินอะไรก็ลองดูนะคะ ขนุนนะคะ หนึ่งส่วนหรือสองชิ้นเนี่ยเท่ากับน้ำสี่สิบห้าซีซีนะคะ แก้วมังกรหนึ่งส่วนสามลูกเนี่ยเท่ากับน้ำหนึ่งร้อยหนึ่งซีซีนะคะ ส้มสายน้ำผึ้งนะคะ หนึ่งผลขนาดใหญ่เท่ากับหนึ่งส่วนเนี่ยเท่ากับน้ำหนึ่งร้อยสี่ซีซีนะคะ ฝรั่งนะคะ หนึ่งส่วนเท่ากับหนึ่งส่วนสามผลขนาดกลางเนี่ยมีน้ำหนึ่งร้อยเจ็ดซีซีนะคะ แตงโมนะคะ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนแปดผลขนาดกลางมีน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดซีซีนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่หนึ่งส่วนเท่ากับสิบสองผลขนาดใหญ่เนี่ยมีน้ำหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดซีซีนะคะ จะเห็นว่าน้ำเนี่ยจะอยู่ในระดับร้อยกว่าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีอันไหนที่น้ำไม่ถึงร้อยบ้างไหมนะคะ มะละกอนะคะ หนึ่งส่วนสามชิ้นขนาดใหญ่เนี่ยมีน้ำหนึ่งร้อยสิบหกซีซีนะคะ องุ่นเขียวนะคะ หนึ่งส่วนเนี่ยเท่ากับสิบห้าลูกมีน้ำเจ็ดสิบเจ็ดซีซีนะคะ ชมพู่นะคะ หนึ่งส่วนเท่ากับสองผลขนาดเล็กมีน้ำหนึ่งร้อยสามสิบสี่ซีซีนะคะ อันนี้น้ำน่าจะไม่ถึงร้อยนะ แอปเปิลฟูจิ หนึ่งผลขนาดเล็กมีน้ำแปดสิบหกซีซีนะคะ ลองกองนะคะ หนึ่งส่วนห้าผลขนาดใหญ่มีน้ำเจ็ดสิบห้าซีซีนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ หนึ่งส่วนครึ่งผลขนาดกลางมีน้ำหกสิบสามซีซีนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นเงาะกับอะไรสักอย่างนะคะ อ๋อสับปะรด เงาะนะคะ เงาะเนี่ยหนึ่งส่วนเนี่ยเท่ากับห้าลูกขนาดกลางนะคะ มีน้ำแค่หกสิบซีซีนะคะ สับปะรดศรีราชาเนี่ยหนึ่งส่วนหกลูกมีน้ำแปดสิบห้าซีซีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำในผักและผลไม้เนี่ยก็เลยมีความสำคัญ เพราะว่าเราเป็นอะไรที่ตวงไม่ได้ อย่างที่เราบอกไปนะคะ อะไรที่เราตวงได้ เราไม่กลัว เพราะว่าเราเห็น เราบอกให้คุณกดบุ๋มเท่านี้กินน้ำหกร้อยซีซี กดบุ๋มเท่านี้กินน้ำสามร้อยซีซี แต่ที่เรากลัวคืออาหาร และเรากลัวผักผลไม้ที่คุณอาจจะดูไม่ออกนะคะ คราวนี้ลำดับถัดไปเนี่ยมาที่โซเดียมนะคะ วันนี้โซเดียมอย่าลืมว่ามีข้อที่แสบกว่าตรงที่ว่าเวลามันเกินเนี่ย โซเดียมมันจะเกินนอกเซลล์เป็นหลัก ไม่ค่อยเกินในเซลล์เลย เพราะว่ามันเป็นเกลือแร่ที่ ปั๊มที่อยู่ระดับเซลล์เนี่ยมันจะปั๊มโซเดียมออกข้างนอกตลอด เอ่อ ดังนั้นเนี่ยโซเดียมมันเลยอยู่ข้างนอก แล้วก็เลยไปดูดน้ำเอาไว้รอบตัว มันก็เลยเป็นแหล่งในการดึงน้ำไว้ในเนื้อไว้ในตัวหัวใจแล้วก็เส้นเลือดแดง เรามาดูว่าโซเดียมเนี่ยยากกว่าอีกตรงที่ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีตัวเลขค่ะ คนไข้จำเป็นต้องเรียนรู้แล้วก็ฝึก ช่วงนี้ก็น่าจะเห็นประชาสัมพันธ์ของทั้งกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สสสนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวกับการลดเค็มนะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยในรถไฟฟ้าหรือว่าตามโฆษณาบิลบอร์ดใหญ่ๆก็เยอะนะคะ ถ้าเราทำกับข้าวกินเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสสูงในการที่จะคุมได้ คุมได้คือโซเดียมประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ คนไทยเนี่ยกินโซเดียมประมาณ สี่พัน มิลลิกรัมต่อวันขึ้นไป มันอยู่ในซอส ซอสบางอย่างเนี่ยหรือเครื่องปรุงบางอย่างชัดเจน เพราะว่ามันเค็มชัดเจน อันนี้ไม่มีใครสงสัยว่าจะมีโซเดียมเยอะ แต่ที่ต้องเรียนรู้ก็คือซอสบางอย่างเนี่ยดูไม่เค็มแต่จริงๆมีโซเดียม การถนอมอาหารบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตากแห้งหรือการหมักดอง ยังไงก็ต้องใช้เกลือนะคะ ถ้าไม่ใช้สารกันบูดเยอะแยะจนอันตราย หรือไปใช้ยาฆ่าแมลงเนาะ ลงไปเสริมอีกเพื่อให้การตากแดดนั้นไม่มีแมลงวันมาไข่แล้วเป็นหนอนเนี่ยนะ มันก็ต้องใช้เกลือค่ะ แต่บางทีมันไม่เค็มจัด เพราะว่ามันมีรสอื่นที่เข้ามาด้วย อาหารที่เป็นใส่สารเจือปน ไม่ว่าจะเป็นที่ใส่พวก ผงปรุงรสไปแล้ว เช่นอาหารที่อยู่เป็นถุงขดขนมขบเคี้ยวนะคะ หรืออาหารกระป๋อง พวกนี้ก็คือไม่ใช่อาหารธรรมชาติ ก็มักจะมีโซเดียมแล้วก็มีฟอสเฟตด้วยนะคะ รวมทั้งเนื้อสัตว์แปรรูปทุกแบบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปะเอาไว้อะ อันนี้ต้องเรียนค่ะ ถ้าเราทำกับข้าวกินเองเรารู้อยู่แล้วมันอยู่ในเครื่องปรุงนะคะ ก็สามารถที่จะกะได้เลยว่าถ้าเราจะใส่เกลือ สามารถที่จะใส่ได้ที่หนึ่งช้อน หนึ่งส่วนสามช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ตัวอื่นนะคะ เราก็เรียนรู้แล้วว่าอ๋อ ถ้าเราจะใส่น้ำปลาแท้ จะใส่ซอสปรุงรส จะใส่ซีอิ๊วขาว จะใส่ผงปรุงรส จะใส่กะปิ จะใส่ได้หนึ่งช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะ ถ้าเราเลือกเป็นหมวดนี้ เช่นเต้าเจี้ยว หรือว่าซอสหอยนางรมเนี่ยจะใส่ได้ สองถึงสาม ช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะ คราวนี้ถ้าเราไปเลือกอันที่เราคิดว่าไม่เค็ม ก็จะนึกว่าใส่ได้ไม่จำกัดเนาะ แต่จริงๆแล้วมันมีโซเดียมแต่มันไม่เยอะนะคะ อันนั้นได้แก่ <coughs> พวกเครื่องปรุงแบบนี้นะคะ ที่เป็นจิโชนะคะ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มไก่ อันนี้จะใส่ได้ สามถึงสี่ ช้อนชาต่อมื้อต่อคนนะคะ คราวนี้เวลาเราซื้อกิน คราวนี้จะคนละเรื่องกันละ เพราะว่าซื้อกินนี่ต้องจำอย่างเดียว อย่างที่เราบอกไปนะคะ ถ้าคนไหนที่อยากได้ไฟล์ ของอาหารตามสั่งอันนี้ที่เป็นไฟล์ Word นะคะ หรือว่าใครอยากได้ตัวสไลด์สามารถขอได้เลยนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าไม่อยู่กับตัวเนี่ยจะจำไม่ได้อะนะ อันแรกเนี่ยเป็นอาหารที่เราขอเริ่มจากสีแดงๆก่อนนะ พวกนี้เนี่ยจะมีโซเดียมสูงวันหนึ่งกินได้ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโซเดียมเยอะ สองมากกว่า สองพัน เนี่ย โอ้แสดงว่ามันเกินโควต้าวันหนึ่งไปละ หรือแค่พันหกพันเจ็ดนี่เราว่าก็ลำบากนะ เพราะว่าเหลือโควต้าโซเดียมอีกสองมื้ออาหารเนี่ย สี่ร้อย ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอามาดูกัน อันแรกคือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำนะคะ โซเดียมเนี่ย สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ เส้นเล็กลูกชิ้นเนื้อวัวน้ำนะ สองพันหกสิบแปด ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก นะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเป็ด หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ เส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อวัวน้ำนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บะหมี่หมูแดงน้ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ผัดขี้เมานะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ก๋วยจั๊บเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ก๋วยเตี๋ยวน้ำหมู หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ยำหมูยอ หนึ่งพันหกร้อยสอง นะคะ สุกี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ขนมจีนน้ำเงี้ยว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าวคลุกกะปิ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่ไก่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ข้าวกะเพราไก่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ผัดไทย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้มาดูยังมีสีแดงอยู่นะ เพราะว่ายังถือว่ามากกว่า แปดร้อย ขึ้นมานะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แต่ความจริงหน้านี้เราว่ามันก็ทุเลาลงหน่อยนะ เพราะว่ามันประมาณพันหนึ่งอะ เราก็ยังมีโควต้าของโซเดียมอีกสองมื้ออาหารเนี่ยรวมกันเท่ากับพันหนึ่ง ผัดผักบุ้งไฟแดง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ข้าวมันไก่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ จะเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟเนี่ยน้อยกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำ แล้วก็น้อยกว่าเส้นเล็กลูกชิ้นน้ำธรรมดาเยอะนะ ของโซเดียม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะมันมีองค์ประกอบที่เป็นรสอื่นนะที่ใช้เต้าหู้ยี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้าวมันส้มตำเนี่ยพันหนึ่งร้อยยี่สิบก๋วยเตี๋ยวหลอดหนึ่งพันเก้าสิบแปดผัดซีอิ๊วหมูหนึ่งพันเก้าสิบสามขนมจีนน้ำยาปักใต้หนึ่งพันหกสิบหก ข้าวหน้าเป็ดหนึ่งพันสี่สิบผัดไทยหนึ่งพันแปดนะคะข้าวหมกไก่แปดร้อย เก้าร้อยแปดสิบแปดนะคะต้มยำกุ้งเก้าร้อยสี่สิบห้าลาบไก่เก้าร้อยยี่สิบสามนะคะข้าวมันไก่ทอดเก้าร้อยยี่สิบข้าวยำเก้าร้อยสิบห้าแกงส้มผักรวมปลาช่อนนะคะแปดร้อยแปดสิบหก ขนมจีนน้ำยาแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะคะแล้วก็ปอเปี๊ยะสดแปดร้อยสี่สิบเจ็ดข้าวหมูแดงแปดร้อยสิบสองแล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุกแปดร้อยสามนะคะ อันนี้จะเบาลงแล้วนะเริ่มเป็นแบบเจ็ดร้อย หกร้อย สี่ร้อย วันหนึ่งกินได้ สองพัน ใช่ไหมมันก็ยังพอไหวเนอะถ้าคุณเลือกอาหารแบบนี้กินเจ็ดร้อยนี่คุณมีโควต้าเหลืออีกตั้งเป็นพันต้นๆนะ แกงจืดตำลึงหมูสับเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าแต่เราก็ไม่แนะนำแกงจืดนะคะบางทีถ้าคุณอยากกินแบบนี้อยากจะใส่เต้าหู้ใส่ตำลึงใส่หมูสับเงี้ยคุณสู้เอามาผัดน้ำแดงดีกว่าปริมาณน้ำมันต่างกันเยอะค่ะ ผัดผักมักกะโรนีหมูนะคะ ผัดมักกะโรนีหมูเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดยำวุ้นเส้นเจ็ดร้อยแปดสิบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวัวแห้งเจ็ดร้อยห้าสิบสองก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อเปื่อยเนื้อสดแห้งเจ็ดร้อยสี่สิบหกจะเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งเนี่ยมันลดกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำเยอะนะถ้าคุณจำสีแดงเมื่อกี้ได้มันสองอันนี้มันจะอยู่ในระดับ สองพัน นะคะ ต้มข่าไก่เจ็ดร้อยยี่สิบเส้นใหญ่ราดหน้าหมูเจ็ดร้อยสิบห้านะคะ เส้นใหญ่ราดหน้าน่าจะมีเต้าเจี้ยวนะมันก็เลยไม่ต้องใช้เค็มจาก น้ำปลาหรือซีอิ๊วเยอะ ข้าวหมูกรอบเจ็ดร้อยแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายหกร้อยเก้าสิบสามบะหมี่หมูแดงแห้งเห็นไหมแห้งเนี่ยเหลือแค่หกร้อยเก้าสิบเองนะ เมื่อกี้ถ้าจำได้มันน่าจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถ้าเป็นบะหมี่น้ำหมูแดงข้าวราดผัดสตอหกร้อยแปดสิบสองข้าวหมูทอดหกร้อยแปดสิบเอ็ดขนมจีนน้ำพริกหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ข้าวราดผัดเปรี้ยวหวานหกร้อยเจ็ดสิบสี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กแห้งหมูอู้เหลือหกร้อยแปดสิบเก้า เอ้ยหกสิบเก้าเมื่อกี้เจ็ดเมื่อกี้พันต้นๆนะคะพันกว่าข้าวพะแนงไก่หกร้อยสี่สิบค่ะ นี่ก็เหลือน้อยลงไปอีกนะคะเป็นระดับแบบหกร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยนะคะทอดมันปลากายหกร้อยสามสิบแปดสาคูไส้หมู นี่กินไม่อิ่มนะเนี่ยไม่ได้เป็นมื้ออาหารใดๆนะเข้าไปหกร้อยยี่สิบสี่ข้าวผัด ถั่วฝักยาวพริกแกงนะคะหกร้อยสิบหกข้าวผัดหมูหกร้อยสิบสามเองค่ะ แกงเลียงห้าร้อยแปดสิบเอ็ดยำปลาทูห้าร้อยห้าสิบเอ็ดน้ำพริกกะปิห้าร้อยสิบเอ็ดหมี่กะทิห้าร้อยสิบน้ำพริกมะขามสดผัดใส่หมูนะคะห้าร้อยสี่ข้าวเหนียวน้ำตกเนื้อสี่ร้อยห้าสิบเก้าเมี่ยงคำสี่ร้อยห้าสิบแปด ยำถั่วพูสี่ร้อยยี่สิบ ยำปลาปลากระป๋องจะไปกินเลยมีฟอสเฟตด้วยห่อหมกปลาช่อนสี่ร้อยสิบสี่ ไอ้พวกนี้น่าจะกินเล่นนะกุยช่ายยำมะเขือยาวหมูทอดอะไรเนี่ยร้อยกว่ามิลลิกรัมต่อจานค่ะ ดังนั้นเนี่ย สไลด์นี้หรือไฟล์ที่เป็นอาหารตามสั่งพวกนี้ถ้าใครอยากได้นะคะสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ในกลุ่มไลน์ได้นะคะเพราะสามารถที่จะส่งให้ได้เพราะว่าพวกนี้เราคิดว่าไม่มีติดตัวก็จำไม่ได้ค่ะ พอดีอีกประเด็นหนึ่งที่เราลืมไปนะคะ การที่เราดู โซเดียมเนี่ย ถ้าเราเลือกทำอาหารเองเนี่ยจะช่วยได้เยอะ และในกรณีที่เราเลือกสมมุติว่าเราเลือกเป็นซีอิ๊วขาวนะคะ ในการทำกับข้าวหนึ่งจานนี้ให้คนหนึ่งคนกิน เราอยากจะใส่น้ำมันหอยด้วย เออ อันนี้เราอาจจะต้องลดลงนะคะ ก็คือเหลือครึ่งช้อนชา กับน้ำมันหอยหนึ่งช้อนชาครึ่งหรือหนึ่งช้อนชาเป็นต้นไม่ใช่ใส่ไปเท่าๆนี้นะ ดังนั้นเนี่ยโควต้าพวกนี้เนี่ยมันเป็นต่อมื้อต่อคน เวลาเราเลือกทำกับข้าวให้คนไข้โรคไตเนี่ย มันไม่ควรทำกับข้าวหลายอย่าง เพราะว่าตัวเครื่องปรุงมันจะถูกเจือจางไปในกับข้าวหลายอย่างมาก ก็จะยิ่งไม่อร่อยนะคะ ก็ หวังว่าวันนี้นะคะ น่าจะพอเป็นประโยชน์ให้คนไข้ทุกคนนะคะ เชิญชวนนะคะ ให้ดูแลตรวจร่างกายตัวเองค่ะ เพราะว่าเราไม่มีใครดูนะคะ จริงๆคนไข้ฟอกเลือดด้วยเครื่องที่ไปอยู่ในไตเทียมหลายที่ก็ไม่มีหมอดูนะ แต่เนื่องจากมันบังคับให้ไปไตเทียมอาทิตย์ละสามครั้ง กระบวนการมันก็เลยเป็นภาพที่เห็นโดยง่ายว่าจะถูกดึงน้ำและโซเดียมอาทิตย์ละสามครั้งอยู่แล้ว เชิญชวนให้ตรวจร่างกายเป็นประเมินน้ำที่กินต่อวันโดยดูจากขนาดความบวมนะคะ แล้วก็ ประเมินโซเดียมว่าจะกินเท่าไหร่ไม่ต้องดูว่าบวมขนาดไหน เพราะโซเดียมเนี่ยทิ้งได้แค่ประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันอยู่แล้ว ดังนั้นคุณก็ต้องกินโซเดียมประมาณ สองพัน มิลลิกรัมนะคะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านอย่าลืมนะคะ สามารถที่จะไปขอ แจ้งขอเอกสารได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฉีดวัคซีนนะพอดีหมอก็เพิ่งหายจากโควิดไปเที่ยวมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะแข็งแรงดี แล้วก็ฉีดวัคซีนปีละหนึ่งครั้ง เพราะว่าถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นเหมือนไข้หวัดใหญ่แล้วนะคะ อ๋อโอเค ขอบคุณทุกคนค่ะ